เป็นเงาเลยเด้อนี่นี่
สามดอกเป็นเง่าเลย
โอ้ย
เอ้ย
งามขนาด
ขาขาวจั๊วเลยครับดอกนี้ นี่นะทุกคน ถ้าเราจะรุ่นนี้นี่นะ
เฮ้ย
แป๊บเดียวเต็มตาได้เลย แห้งครับ โอ้ยแต่ละดอกเนาะ
เฮ้ย
ทุกคน มีแต่ดอกงามๆอีหลีเด้อเห็ด หมู่เดียว
อุ้ยขา
เห็ดผึ้งข้าวครับ เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยคือเก่าครับ วันนี้ก็วันที่ 16 แล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่น้องเข้าป่าเลาะหาเห็ดเหมือนเดิมครับ หมายป่าก็ป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลในขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็มาสารพัดเห็ดผึ้งเลยครับทุกคน ที่หมานคักๆหมานแหน่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายกับเห็ดผึ้งข้าวครับผม ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานคือเก่าหรือเปล่า ไปครับ ดอกแรกแหกหมานวันนี้ครับ เห็ดหลังเขียวเนาะ
ค่ะ
มีจะดอกจุมๆเลยเด้อ แต่ว่าแดดส่องมองลำบากครับ อ๋อมีอีกป่ะนะ
ดอกบานด้วย
คิดว่ามี3ดอก ฝนไม่ตกจะงามอยู่หรอกเนาะ
งามค่ะแข็งดีอยู่
เห็ดผึ้งข้าวครับ ผึ้งข้าวคำเนาะ
ค่ะ แซ่บเหมือนกันเด้อนี่
เห็ดก่อแดงครับ ดอกงามขนาดเลยเด้อครับ
โอ้ ยขา
ขาอย่างใหญ่เลยเนาะ
ปลา สมบูรณ์ขนาดเนาะ
มีดอกเล็กด้วยปะ ลูกยังไม่ทันขึ้นสีเลยเนาะ
หลังเหลื่อมบ่หรือแนวใด
เห็ดแดงหนาครับ วันสองวันวันนี้เริ่มเห็นบ่อยเนาะ เห็ดแดงหนาเห็ดแดงเล็ก
โอ้นี่ดอกนึงบ่าวไทย
ดอกงามเด้อครับ
ดอกงามเลย
โอ้แดดมองเห็นไหมเนาะ เอ้ยสับเปียคือเห็น
โอ้ยบ่แม่น
ป๊อด เต็มเลยที่นี่ที่จะเหยียบแล้วบ่
โอ้ยดอกงามเลย
บ่าวไทยยิ่งเดินผ่านมา โอ้มันแดดที่นี่มองไม่เห็นเห็ดที่นี่ ดอกงามเนาะ
ค่ะ
ได้แต่เห็ดแดงหนาแบบแนวนี้ก็เอาเด้อครับทุกคน งามเด้อ
ดอกแข็งนึง มึงเด้อนี่
ดอกหนาเนาะ
นึกว่าเห็ดหลังแหล่
มีแต่ดอกหนาๆงามๆเลยครับ งามขนาดเนาะ
ค่ะเจอ
เมื่อวานบาทกษาเปียไม่ได้เข้ามาแถวนี้เนาะ
สาวเปียกับบ่าวไทยไม่รู้เนาะว่าออก
เพิ่งบักว่าเนาะ
ค่ะ
เห็ดก่อแดงครับ เมื่อวานน่าจะพอดีงามแล้วดอกนี้
ค่ะ
เห็ดก่อแดงเด้อครับ3 ดอกเลยทุกคน นี่จะงามๆ อุ้ยขาอ้วนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าขาเตี้ยขาสั้น เห็ดองนกครับ อุ้ยดอกแบบงามเนาะ คือมีดอกเดียวเนาะ
เห็นดอกเดียวเด้อ
ผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งดำครับ ขาแบบใหญ่เลย บ่าวไทยกับสาวเปียหาแต่เห็ดดินครับตอนนี้ หาแต่เห็ดแดงหนากับเห็ดกอแดง
แดงนะ
ยังไม่ทันได้ไปวนหาเห็ดผึ้งอยู่
เห็ดแดงหนาสิเป็นหยังบักงามหนึ่งเด้อ
เห็ดดินกำลังออกใหม่ครับทุกคนเห็ดแดงหนาเลย เห็ดแดงหนาเห็ดแดงเล็ก พี่น้องเพื่อนมาเก็บก่อนเด้อ ไม่นั้นจะได้หลายกว่านี้ จะเห็นบ่อยกว่านี้ เห็ดแดงหนามีแต่งามๆเนาะ
ค่ะเอา โอ้ย สีเห็ด จะมันงาม
ผึ้งขาลายครับ ผึ้งดำครับ เห็ดแดงอย่างงามเนาะ
ค่ะ
นี่เห็ดแดงเล็กเด้อทุกคน เฮ้ยดอกหนาขนาดเนาะ
ดอกหนาดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์ค่ะ
ปกติเห็ดแดงเล็กจะดอกเล็กๆบางๆเนาะ
ค่ะ
เปาะๆ แกงแซ่บเด้อทุกคนเห็ดดินนี่ เห็ดผึ้งข้าวครับ เอ้ยดอกงามแห้ง
พอดีแซ่บ
แกงหวานแกงแซ่บเนาะ
ค่ะ
หมู่แบบใหญ่เลยเด้อทุกคนเห็ดผึ้งข้าว
อ๋อ
ออกถัดกันไปนิดเดียวถัดกันไป
โอ้ยดอกใหญ่
ไม่ได้ออกติดกัน เบิ่งแน่ครับแต่ละดอก จูมงามเลย
เมื่อกี้ล่ะ อุ้ยขา
เบิ่งแน่ครับแต่ละดอก ออนซอนหลายขนาด งามแห้ง เบิ่งที่ละครับทุกคน มีแต่ดอกงามๆอีหลีเด้อเห็ด หมู่เดียวกันเด้อตั้งแต่ที่ถ่ายตอนแรกเลยนี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยเด้อครับ
อุ้ยดอกนี้บ่าวไทยขาเพื่อน
ยังไม่ได้ไปไหนเด้อทุกคน เหยียบออกมานิดเดียวไม่ได้ไกลกันเลย
โอ้ย
เบิ่งนี่ครับแต่ละดอกนี่นี่ดูดอกนี้
เอ้ยแต่ละดอก เบิ่งขาติล่ะ
ดูที่ละทุกคนสาวเปียยังไม่ได้เอาเห็ดไปไว้เลย เห็ดหมู่เดียว ปาดงามแห้ง
แต่ละดอกเอ้ยปวด เอ้ย
เอาแต่รุ่นนี้นี่ งามขนาด เอามานี่ งามแห้งครับ โอ้ยแต่ละดอกเนาะ
อุ้ย ที่ละ
เอ้ยดอกแฝดเด้อครับเป็นหลังเขียว
โอ้ยอยู่ติดกันเลยเนาะ
โอ้ออกขึ้นมาด้วยกันเลย นี่นะทุกคน ถ้าเราจะรุ่นนี้นี่นะ
เอ้ย
แป๊บเดียวเต็มตาเดี๋ยวเราจะงามขนาด ขาขาวจั๊วเลยครับดอกนี้
ขึ้นมาแต่ดอกเด้แต่เปียเห็นดอกนี้ก่อน เห็นดอกนี้ค่อยเห็นดอกนี้ค่ะ
แจ็คออกอยู่ยังไงเด้อทุกคนเบิ่งนี่แหละครับ
เป็นเงาเลยเด้อนี่นี่
สามดอกเป็นเง่าเลย
โอ้ย
เอ้ย
งามขนาด
ออกอยู่ด้วยกันเลย เพิ่งเข้าดงครับ
โอ้ขาเพิ่นโดนหนอนกิน
ดอกดำปีอยู่ทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยกับสาวเปียวันนี้ครับทุกคน หมานขนาดครับทุกคนไม่คิดว่าจะหมานด้วยซ้ำ เฮ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียแต่สะออนสะออนครับเห็ดผึ้งข้าวดงเห็ดผึ้งข้าวคำ เห็ดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมันหมานเลยนะครับจะเป็นเห็ดผึ้งข้าวคำครับทุกคน แล้วก็เห็ดแดงหนาเห็ดหลังเขียว วันนี้ได้เห็ดดอกเห็ดดินหลายเติบครับทุกคนเห็ดผึ้งดำเห็ดหลัง เห็ดผึ้งดำเห็ดหลังเขียวเห็ดผึ้งข้าวคำเห็ดผึ้งข้าวดงเห็ดแดงหนาเห็ดแดงเล็ก เห็ดขาวดิน เห็ดหน้าหวานก็ได้คือการเด้อเห็ดก่อแดงเห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดผึ้งหมักว่าครับผมก็หมาหลายเตอร์ครับทุกคน เบิ่งแน่พี่น้อง อย่างงามเลยเห็ด บ่าวไทยกับสาวเปียจนคิดว่าวันนี้เจ้าของไม่หมานดอกหมานซะงั้น ก็เป็นที่น่าพอใจครับทุกคนวันนี้ พิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียไปหมานเห็ดวันนี้ก็พิกัดเดิมครับทุกคนพิกัดป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลได้ขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ